นี่
น่ะ
นี่ท่อของท่อของหอยเนี่ยได้ยืดยาวมากเลยนะครับ
มันเอาออกมาทำไมเนี่ยท่อเนี่ยเออมันเริ่ม
เพื่อการสูดอากาศ
เหรอ อ๋อ มันสูดอากาศแบบนี้เหรอ โอ้ มันออกมายาวจริงๆด้วย เริ่มเริ่มเริ่มออกมายาวแล้ว ว้าว เอออ๋อ มันออกมาบนน้ำแล้ว นั่นเหรอ มันสุด อ๋อ มันมีท่อจริงด้วย
นี่มันลอยตัวแล้ว
อ้าว
นี่มันลอยตัวแล้ว
มันสูดให้ให้มันลมเข้าไปในนั่นมันเหรอ
ใช่ นี่มันลอยตัวด้วย เห็นมันลอยตัวไหม
เห็นครับ
อืม มันก็
หอยมันจะมีท่อทุกตัวไหม
ไม่มีทุกตัวครับ มีแค่หอย หอย หอย หอยเชอรี่ครับ เพื่อการให้มันตัวลอย นี่มันตัวลอยแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะขยับตอนไหนอะ มัน